ครับสวัสดีนะครับขออธิษฐานในพวกเราทุกคน มีสันติสุขลึกๆในจิตใจและมีชีวิตที่ ติดสนิท พึ่งพิงพระเยซูคริสต์ในการ ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม ลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ มี สี่ ข้อครับ นั้นเป็นเรื่องราวกับพระเยซูที่กำลังอยู่ในพระวิหารและดูเหมือนพระองค์กำลังอยู่ในเขาเรียกว่าบริเวณเรียกว่า ลานสตรี บริเวณที่ ผู้หญิงอยู่บริเวณนั้นนี่ครับในทางบริที่ใกล้เคียงถัดไป นะครับเป็นบริเวณที่จะมี ตู้เงินเจ็ดใบ ที่วางไว้สำหรับ ใช้ให้ประชาชนจ่ายภาษีบำรุงวิหาร และนะครับใกล้ๆแถวนั้นยังมีตู้เงินอีกหกใบ นะครับสำหรับให้ประชาชนชาวยิวที่มาวิหารถวายด้วยใจสมัคร นั่นแหละ เป็น ตู้เงินหกใบนั้นเป็นตู้เงินที่ หญิง แม่ม่ายนะครับ กับคนมั่งมีได้นำเงินมาถวาย ในวันนั้น แต่อันนั้นไม่เท่ากับนะครับเรามาดู พระเยซูนะครับ เงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรเห็น นะครับวันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าเงินเหลือใช้หรือเงินเลี้ยงชีพต่างกันนะครับสองอันนะครับ เงินเหลือใช้ กับเงินสำหรับเลี้ยง ชีวิตของเรานะครับ ให้เรามาในข้อคิดสามข้อคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองกับการถวายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เอ่อใช้คำว่าอ่อนไหวมากนะครับแต่ว่าได้ข้อคำสอนที่ดีที่พระเยซูสอนพวกเรา พระองค์สนพระทัยการถวายของเรา ข้อสองพระองค์ทรงชื่นชม การถวายเราและข้อสามพระองค์ทรงปรารถนาเราถวายหมดให้เรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนครับพระองค์สนพระทัยการถวายเราในข้อที่หนึ่งพระองค์เงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรเห็นเราสังเกตดูพระองค์นั่งอยู่ที่นั่น แล้วพระองค์ก็สังเกต พระองค์มอง และพระองค์เห็น และพระองค์พระคัมภีร์พูดบรรยายด้วยว่าพระองค์เห็นคนมั่งมี และก็เห็นทั้งหญิงม่ายที่ยากจน ทั้งสองพวกก็ได้นำเงินมาใส่ตู้เงินถวายเหมือนกัน นะแต่ต่างกันตรงที่จำนวนที่ต่างกัน พระเยซูรู้ พระองค์ทรงทราบ หรือใช้คำว่าพระองค์สนพระทัย ในการถวายของพวกเราทุกคนแม้ว่าเราจะเป็นคน มั่งมียากจน นะครับ หรือเป็นคน สามัญธรรมดา พระองค์ทรงทราบ สิ่งที่พวกเราทำเพื่อพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถวายเงินที่เราถวาย พระเจ้านะครับทอดพระเนตรเห็นนะครับพระคัมภีร์พูดที่นี้เลยทอดพระเนตร เห็น พระองค์ทอดพระเนตรเห็น เงินที่เราถวายให้กับพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ นะครับเราไม่ต้องกลัวว่าพระองค์ไม่รู้พระองค์รู้ แต่พระองค์สนพระทัย ประการที่สองครับพระองค์ชื่นชมการถวายของเรา นะครับในข้อที่ สองจุดสาม ครับ โดยเฉพาะพระคัมภีร์พูดถึงหญิงม่ายยากจนคนนี้เป็นคนที่ใส่มากกว่าเพื่อน พระองค์ทรง สนพระทัยและรู้ว่าเราเงินที่เราถวาย และพระองค์ก็ชื่นชม นะครับคนที่ถวาย การถวายอย่างไรครับที่พระเจ้าชื่นชม นะมากกว่าใช้คำว่ามากกว่านะครับ ไม่ใช่ประนามคน มั่งมี นะครับว่าถวาย แต่ว่าพระองค์ชื่นชม มากกว่า ยกย่องหญิงนะครับม่ายคนนี้ อะไรคือความแตกต่างที่ทำให้ พระเยซูหรือพระเจ้าชื่นชมการถวายของหญิงม่ายคนนี้เพราะ เขาใช้เงิน ทำไมครับที่เลี้ยงชีวิตของตน ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่พระเจ้าชื่นชมการถวายของเรา คือ พระเจ้าชื่นชมเงินที่เราถวายด้วยใจกว้าง ด้วยความเต็มใจ นะโดยใช้เงินที่ส่วนที่สำคัญ และจำเป็นสำหรับการเลี้ยงชีพ มากกว่าผมพูดอีกครั้งนะครับมากกว่าเงิน นะครับที่ทำไมครับเหลือใช้ นะ แต่พระเจ้าไม่ได้ประณามนะครับคนมั่งมีนะครับ แต่ว่าพระเจ้ากำลังบอกพวกเราให้เรามี ท่าทีการถวาย โดยที่เราใช้ทำไมครับ เงินที่ เราถวายจาก ใจที่เต็มใจ ที่เราทำเพื่อพระองค์ ให้สิ่งที่ มีค่า ให้พระองค์ก่อนโดยมากกว่าที่พิจารณาคิดถึงทำไมครับความต้องการของตนเอง พระเจ้าชื่นชม หญิงคนนี้ที่ให้กับพระองค์ ก่อน มากกว่า ความต้องการของตัวเอง เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเงินที่ใช้เลี้ยงชีวิตของตนเอง นะครับ และประการ นะครับ ที่สามครับนะครับ พระองค์ทรงปรารถนาเราถวายหมด ในข้อสุดท้ายนะครับมาใส่จนหมด ข้อนี้ผมต้องอธิบายให้ดีนะครับ พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เรา ถวายเงินทุกอย่างในบัญชีที่เรามีอยู่ให้กับพระองค์ พระองค์ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ว่าใส่จนหมดนี้นี้หมายถึงพระคัมภีร์กำลังบอกพวกเราว่า พระองค์นะครับ ต้องการให้พวกเราถวาย ความรู้ความสามารถ เวลาและสิ่งที่สำคัญที่สุดทั้งหมดก็คือชีวิตของเรา ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์กำลังบอกว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราถวายชีวิตทั้งหมดของเราให้กับพระองค์ มากกว่าทุกอย่าง นะครับที่เรามี เพราะว่าเมื่อชีวิตของเรา เป็นของพระองค์แล้ว สิ่งที่เรามีอยู่ ก็เป็นของพระองค์ด้วย แต่พระองค์เพียงแต่ให้เราเป็นผู้อารักขาสิ่งนั้น อย่าลืมนะครับ ชีวิตของเราคือสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่สุด ที่อยากจะให้เราถวายให้กับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพร ผมอธิษฐานให้เราเข้าใจความสอน ความล้ำลึก ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการถวาย เพื่อเราจะได้รับพระพร จากพระเจ้ามากขึ้น และอธิษฐานให้พวกเราเป็นผู้อารักขาเงินทองของพระองค์ที่สัตย์ซื่อ และด้วยความเข้าใจ ที่ถูกต้อง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า